สบายดีพี่น้องสบายดียามสวยเลยพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนสองคนกับลูกชายคือเก่า แทนแทน ไหนลูกชาย สวัสดีครับหรือยัง ป่วยการบ้านหรือเปล่า เออป่วยการเมือง <laughs> อยู่เฉยๆเถอะค่ะ โอ้ย บีบแต่ระบาดปัญญาเนี่ยวะ ท้องเสียแต่เมื่อคืนพี่น้องเอ้ยเลยหยุดเรียนมื้อหนึ่งมาเนี่ย นั่งกันดีเดี๋ยวไอ้โมออกเด้อค่ะ
เหนื่อยบ้า
เข้าห้องน้ำกี่รอบแล้วเช้ามาเนี่ย
ไม่รู้
ฮะ สี่รอบปาโถ แถมแถมถ่ายใส่กางเกงอีกบ่ หืม เบิ่งค่ะ
อืม
สัมภาษณ์น้องเท็นก็จะจะสอบไปยังลูก
สอบแล้ว
เอาโทรศัพท์เก็บก่อนจะถามนะ ไม่ใช่จะป่วยเล่นโทรศัพท์บ่ ตั้งแต่เขาเมื่อคืนทำไมไม่เรียกเมย์เข้าห้องน้ำวะ
อืมอืมอืมเนี่ย
หืม พูนนะ หันหน้ามา เช้าเมื่อคืนเข้าห้องน้ำกี่รอบเมื่อคืน เมื่อคืนเข้าห้องน้ำกี่รอบ หึ สองมื้อเช้าอีกสาม มื้อเช้ากินข้าวหมดไหมเหรอ
ไม่
นางท้องเสียพี่น้องก็เลยให้หยุดไปหนึ่งวันเนาะ เอากับประเทศอีหยังหากะล้างจานแล้วแล้วก็ ล้างจานแล้วก็ตากผ้าให้ย่า เออ ตากผ้าให้แม่ย่า ไม่ได้ไปไหนเลยลูกชายไม่สบายท้องเสียหยุดโรงเรียนหนึ่งวัน จะปิดเทอมยัง
อืม
หึ ฮัลโหล หึ น้ำหนักสี่สิบแล้วมั้งนี่
มั่ว ยังไม่ถึง
หึ สงสัยสี่สิบแล้วมั้งป้าลุงเอ้ย โอ้ยสวรรค์มะเขือแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ยมะอื้อมะอื้อ แม่ละฟักทอง จะสิติดบ่ติดเด้อหน่วยน้อยนี่ ส่วนลูกนี้แก่แล้ว อืม โอ้เฮือนน้องเมย์คนอุกกะลุกเลย อืม น้องเมย์ก็เลิกงานตีหนึ่ง พู้นแหละ วันอาทิตย์พู้นแหละสิได้เว้ากัน ท่านผู้ชมเอ้ย ยายดาไปไหนพี่เทน ตาสะออน กะเพราเรามาปลูกพี่น้องก็แบบว่า มันออกข้างๆบ้านไม่ได้เลยเอามาปลูก แยกมาปลูกข้างนอกค่ะ โอ้ยจะแม่นหลาย มะเขือ เดี๋ยวไปเกี่ยวข้าวสิเอาแนวไปปลูกอยู่ลาวก่อน ยายดาเข้าป่าหาเห็ดละมั้งนี่พี่เทน โพดโพกะเพราเนี่ย จิ้มจิ้มมาขางเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ข้างเฮือนยายดา ทางหลังบ้านมะเขือขื่นสายแดงว่าตำใส่กับปีกล้วยเนาะ เฮ้ย หน้าคน ท้องเสียทำไมยังสื่นบานอยู่เลย หึ
หึ
อยู่บ้านด้วยแม่จะไปข้างนอก
ไม่ทำอะไร
เอาโทรศัพท์เก็บ อืม
ไม่ทำอะไร
ไปหาของกินไง ยังไม่มียังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ไหน ไหน ไม่ให้ไป ให้ไป
จะไปด้วยบ่
ด้วย
อายุ อายุ สงสัยพี่น้องเอ้ย สงสัยไม่อยากไปโรงเรียน ป่วยการเมืองหรือเปล่า น้องเทน เออ กางเกงโจรบ่มีใส่เลยพี่น้องเอ้ย บ่รู้ผู้เตนตอดข่อยจะไข่เหลือง สังเกตหน้าแม่ดำขลึมเลย ไม่มีครีมมาดามทา ไปเลยพี่น้องเอ้ย นางบอกว่า เมื่อคืนเข้าห้องน้ำสองสามเทื่อ แต่แม่ไม่รู้ มื้อเช้าอีกว่าแม่หนูขอหยุดวันหนึ่งนะคะ เสียค่ะ มื้อนี้ก็ฝนบ่ได้ตกพี่น้องเอ้ยหยุดหนึ่งวัน อีสาปลาซิวเด้เนาะ อีสาปลาซิวบ่าวดาวยังก็ กินโสปะแปะ มันจะอร่อย ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วลูกชายอยู่บ้านมาเนี่ย พี่เทน ลูกชายอยู่บ้าน ห่วยว่าบ่ครึ้มฝนพุ่นละมืดมาเลยเด้อท่านผู้ชมเอ้ยผู้ มืดมาอีกแล้ว ตุลาก็ได้ไปลาวแล้วไปหาไอ้เติ้ลแล้วหาน้องเติ้ลแล้ว วันนี้เพื่อนหนูถามหาด้วยไอ้หยอง
เยอะแยะ
ว่าเทนไม่ได้มาบอกป้าบอกไม่ได้มาท้องเสีย อดเล่นกับเขาอดเล่นเลย บอกว่าเล่นกับแก้มไปบอกไม่แก้มชอบตีมันว่าอย่างงี้จริงบอก ฮะ เมื่อวานเล่นกับใคร
เล่นกับพวกแพม แพมมันให้หนูลากมัน
บอก <laughs> ลากมันไปบ่แพม
หมุนหมุนอ่ะ
เล่นกับเพื่อนผู้หญิงพี่น้องกับเพื่อนนะแล้วไอ้อ้วนนะ
เป็นมือกลมอ่ะ ทับทิมแตงโมแล้วก็แป้งไม่ได้ลากแล้วก็พิมพ์
อืม ในห้องหนูมีกี่คนในห้องอ่ะ
สามสิบสอง
บอก แพมเป็นหัวหน้าเหรอ
นะ
น่าน่าน่า แพมเป็นหัวหน้าห้อง แล้วไอ้หยองมันทำไมไม่เล่นกับไอ้อ้วนล่ะ หลานผู้ใหญ่แก้ว
นี่มันทะเลาะกันทุกวันเลย
ทะเลาะ ทำไมถึงทะเลาะล่ะ ฮะ มันว่าเทนไม่มาบอกป้าบอกว่าไม่ได้มาเป็นท้องเสีย
แล้วลีนา
หนูอดเล่นเลยเขาว่า ทำไมไม่เล่นกับอันแก้มว่าแก้มชอบตีเขา เพื่อนผู้หญิงมีกี่คน
ฮะ
เพื่อนผู้หญิงมีกี่คน
ไม่รู้
เพื่อนหนูอะ
จำไม่ได้ น่าจะสิบหกสิบเจ็ด
เพื่อนหนูนะนะ
ผู้หญิง
อืมเพื่อนผู้หญิงสิบหกสิบเจ็ดคนเลย
ไม่ไม่ผู้หญิงทั้งห้อง
อืม มีแต่เพื่อนผู้หญิงนะคะน้องเทนน่ะ เพื่อนผู้ชายมีไหม
มี มีต่างไอปอนไอเบส
อืม ส่วนมากมีแต่เพื่อนผู้หญิง จะเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
อืม
จะเมียหรือผัว
ไม่
เฮ้ยมืดโอ้ยคือมืดฝนไหมละบาดนี้เฮ้ย
ไม่ไปเลย
พี่น้องเอ้ย กำลังตากผ้าย่าเสร็จแล้วคุณ
เหนื่อยนะ
อืม ไปไปไป
หนึ่งนาทีเหรอ
มอดนี่กระเซเดล่าเลยพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อไปแล้วพี่เทน บ๊ายบายสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีหยุดหนึ่งวันก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้โหยาวเลยเนาะ ถูกใจเลย พี่น้องเอ้ยขอต่อนิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ถ่ายแล้วเหรอ
มืดมากเลยมึง อือหือ กำลังสิบอกว่ากำลังว่าแดดสิว่าสิว่าแดดออกเพราะว่ามืดมาอีกแล้ว พี่น้อง
เกาะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
น้ำยี่เหนียงอ่ะ
ไปนา
ไม่ทำอะไร
ไปนา ดีใจจะได้ไปลาว อยากไปไหมนี่ลาวนะ
อยาก
หึ
อยาก
จะนอนกับใครถ้าไป
ไม่บอก
หึ
ไม่บอก
จะนอนกับใครเหรอไอ้อ้วน
หนูไม่ได้อ้วน
เมื่อเช้าน้องน้ำมันเห็นนี่ น้องหมาเล่นบนถนนนะพี่เดน
ไหน
แกบอกว่าเหมือนเทนเลยแม่
ไหน
จะทางไปโรงเรียน
อันนั้นอะไรอีแกะ อันนั้นอะไรมันอีแกะน่ะอันนั้นเพื่อนมัน
อืมสบายสบายจะมาปากแดงๆวะ ท้องเสียเป็นไข้ด้วยบ่ สอบเสร็จหรือยังนี่นะ
ไม่รู้
ถ้าไม่เสร็จแย่เลยนะครับ อืมไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย